การเดินทางกลับมายังประเทศไทยของนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งเดินทางมาถึงในเวลา
ค่ะ
2 นาฬิกาวันนี้และแน่นอนค่ะว่าไม่สามารถจะมาจัดรายการ รัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนได้โดยได้มีการส่งตัวแทนนะคะนั่นก็คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณนลินีทวีสิน
พบประชาชนได้ค่ะ มาจัดรายการ
มาจัดรายการแทนแล้วก็ได้มีการพูดถึงกองทุนสตรีแล้วก็มีการเปรียบเทียบระหว่างกองทุนสตรีกับเงินกองทุนหมู่บ้านด้วยค่ะ
นะคะโดยเรื่องนี้ค่ะทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงในเรื่องของกองทุนสตรีนะคะโดยยืนยันว่าจะไม่เป็นการสร้างหนี้สินให้กับประชาชนนะคะแล้วก็เป็นการที่ทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของคน ทั้งประเทศไม่ใช่เพียงเพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะขณะที่ในช่วงบ่ายค่ะนายกรัฐมนตรีก็จะมีการเดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อที่จะเยี่ยมชมโครงการในพระราชดำริด้วยค่ะ หลังจากที่ได้เดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเมื่อเวลา 2 นาฬิกาค่ะในช่วงบ่ายวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็จะออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหารกองบิน 6 ดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะคะไปยังสนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อที่จะเดินทางต่อไปในการเป็นประธานเปิดงานมหกรรมผู้ไทยนานาชาตินะคะที่อ่างเก็บน้ำสายนาเวียงอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับเยี่ยมชมนิทรรศการนะคะจากนั้นก็จะไปเยี่ยมชมโครงการลำพยังภูมิพัฒน์นะคะอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็จะเดินทางกลับถึงกรุงเทพมหานครในช่วงค่ำวันนี้แล้วค่ะ ส่วนรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนนะคะวันนี้ก็ได้มอบหมายให้นางนลินีทวีสินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะชี้แจงเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีโดยมีนายณทีขลิบทองซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติร่วมรายการนะคะโดยมีพิธีกรคนเก่งของเรานะคะคุณสุภรัตน์นาคบุญนำเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ โดยเรื่องนี้ค่ะนางนลินีได้มีการเปิดเผยว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้รับการต้อนรับที่ดีจำนวนสมาชิกที่มีการตั้งเป้าเอาไว้ 10 ล้านคนตอนนี้มีผู้สมัครประมาณ 7-8 ล้านคนแล้วนะคะแล้วก็จากการรับฟังความคิดเห็นจากสตรีหลายจังหวัดที่ผ่านมาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาด้านเศรษฐกิจก็เลยต้องมีการ มีกองทุนเพื่อที่จะนำไปพัฒนาอาชีพจุนเจือครอบครัวมีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งจะแบ่งสัดส่วนของเงินที่ช่วยเหลือไปในด้านเศรษฐกิจนะคะขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็จะมีการจัดสรรดูแลด้านการพัฒนาด้านสังคมด้วยโดยงบประมาณในแต่ละจังหวัดก็จะได้รับจังหวัดละไม่เท่ากันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากร โดยจะมีการแบ่งการจัดสรรงบประมาณออกเป็น 3 ระดับค่ะก็คือระดับเล็ก 70 ล้านบาทระดับกลาง 100 ล้านบาทและระดับใหญ่ 130 ล้านบาทโดยยืนยันค่ะว่ากองทุนนี้จะไม่เป็นการสร้างหนี้ให้กับประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ
เน้นหนักในเรื่องการรับฟังความคิดเห็นและการเตรียมการนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคณะกรรมการระดับชาติที่จะเกิดขึ้นซึ่งท่านนายกเป็นประธานค่ะ
ค่ะ ทีนี้มาที่เรื่องของตัวเงินงบประมาณบ้างนะคะ เพราะว่าหลายๆ คนก็ถามกันมาเหมือนกันว่าเอ๊ะที่จะให้กองทุนจังหวัดละเฉลี่ย 100 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้พอจะมีคำตอบมีแนวทางหรือยังคะว่าแต่ละจังหวัดจะได้ยังไงกันบ้าง
ค่ะก็ ค่ะแนวทางก็จะเป็นระดับแบบแบ่งเป็น3ระดับนะคะเล็กกลางใหญ่นะคะก็จะเป็นไปตามประชากรถ้าพูดกว้างๆก็คือระดับขนาดเล็กก็จะ70ล้านขนาดกลางก็100ล้านแล้วก็ขนาดใหญ่ก็จะเป็นที่130ล้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือเงินจะลงไปในระดับจังหวัดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะในระดับจังหวัดค่ะแล้วก็ระดับจังหวัดก็จะเป็นผู้ที่จะ
กรรมการจังหวัด
ค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันด้วยนะคะว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี้มีประโยชน์กับทุกภาคส่วนไม่ได้ทำเพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งขณะเดียวกันก็ไม่ได้เร่งรีบในการดำเนินการรับสมัครเพราะว่าเดิมทีเนี่ยจะรับฟังความคิดเห็นจากสตรีทั่วประเทศให้แล้วเสร็จในวันที่ 8 มีนาคมนะคะซึ่งเป็นวันสตรีสากล แต่เมื่อได้รับการต้อนรับที่ดีก็ได้มีการขยายเวลาออกไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมปี 2555 นี้เพื่อเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมในการสมัครเป็นสมาชิกในกองทุน โดยระหว่างนั้นก็จะเริ่มมีการคัดเลือกกรรมการแต่ละระดับเพื่อเข้ามาช่วยกันบริหารกองทุนอย่างโปร่งใสไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีค่ะ
รณรงค์ให้สมัครภายในวันที่ 31 มีนานี่ก็เป็นเพื่อการคัดเลือกกรรมการนะคะซึ่งจะมาตั้งแต่ระดับตำบลนะคะก็ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยลงไปอีกทีหนึ่งว่า
ค่ะ
จะคัดเลือกยังไงนะคะแล้วก็แต่ว่าการรับสมัครเป็นสมาชิกกองทุนเนี่ยรับสมัครไปต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่สตรีจะได้สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็มาได้รับประโยชน์จากกองทุนนี้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกู้เงินหรือว่าการ ขอทุนไปทำการพัฒนาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะก็ได้กล่าวถึงกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเปรียบเทียบกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยเหมือนเป็นโอกาสในการต่อยอดกองทุนหมู่บ้านและก็เป็นอีกทางหนึ่งในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งแล้วก็ยังช่วยให้การแก้ไขปัญหากว้างขวางขึ้นจากระดับหมู่บ้านไปสู่ระดับตำบลด้วยขณะเดียวกันยืนยันด้วยค่ะว่ากองทุนหมู่บ้านนั้นประสบความสำเร็จโดยมีตัวเลขเป็นตัววัดในระดับเศรษฐกิจก็มีกองทุนหมู่บ้านเกิดขึ้นเงินที่รัฐบาลจัดสรรไป 90% ก็ยังคงอยู่บางที่จัดสรรไป 100,000 ล้านหมุนเวียนได้ 160,000 ล้านบาทนอกจากนี้กองทุนหมู่บ้านก็สามารถไปต่อยอดกับสถาบันการเงินต่างๆได้โดยสถาบันการเงินรายงานว่ามีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL ไม่เกิน 5% ของกองทุนหมู่บ้านและก็จำนวนสมาชิกทั้งหมด